พิซซ่าหน้าไข่มดแดง อุ้ยอยากลอง
ไข่มดแดงมาใหม่
อุ้ยอยากลองอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกินพิซซ่าหน้าไข่มดแดงค่ะทุกคน มีพิซซ่าหน้าเห็ดเผาะด้วยนะ เฮ้ยเห็ดเผาะก็มีอะลูก
เฮ้ย นี่ครับทุกคนเดี๋ยวเราพามาดูนะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ใช่ วันนี้เรามาเที่ยวที่ม่อนจองนะคะ
เออเขาเรียกอะไรนะไอ้แม่ตื่นพิซซ่าดอยแม่ตื่น
พิซซ่าดอยแม่ตื่น
เนี่ยแล้วมันเอ๊ะตรงนี้มากเลยเนี่ย
มาเจอเมนู เมนูไข่พิซซ่าไข่มดแดง
แล้วก็พิซซ่าเห็ดเผาะ
เออ เธอเอาอะไร
เราว่าเธอน่าชอบไข่มดแดง
ใช่
งั้นเอาไข่มดแดง
แล้วเธอล่ะ
อ่า
อันนี้มันกินคนเดียวนะ เธอเอา
ไม่เอาถาดกลางไปเลย
ไม่ มันจะได้ลองหลายหน้าไงเธอ
เอาอ๋อโอเค
มันจะได้ลองหลายหน้า
โอเค
เธอเอาอะไร
น้องน้องมันมีไหม
เอา
จะไม่เลือกโดน
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเลือกเอง
พริกเผาหมูหยอง
ลุ้นมากเลยเนี่ยพิซซ่าไข่มดแดงจะเป็นยังไง
หนูเอาพิซซ่าไข่มดแดง ถาดไหนดี
<laughs>
ถาดเล็กหรือถาดกลาง
เอาถาดเล็ก
เอาเล็กค่ะ
โอ้
อุ้ยทุกคนมาแล้ว
ย
อันนี้พิซซ่าไข่มดแดงแล้วก็เห็ดเผาะค่ะ
อ๋อมันหน้าเดียวกันเลยเหรอ
อ๋อหน้าเดียวกันสอง
ใช่
มีใครเคยกินบ้างไหม
คอมเมนต์มาหน่อย
ต้องถ่ายรูป
<laughs> น่า
คือครั้งแรกของดาวเลยนะ
น่าจะครั้งแรกเลยอุ้ยดูชีส
นี้ หุยหุยน่ากินมาก
ไข่มดแดง
อ่ะพี่ดาว พี่ดาวต้องลองกินแล้ว
อ่ะไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลยครั้งแรกนะ
<laughs>
พิซซ่าไข่มดแดง
นี่ครับวันนี้มากับเมโม อ่ะ ลุยเลย
อันนี้ก็กินครั้งแรกเหมือนกัน
อ่ะดาว
ใช่ไหมครั้งแรก อ่ะลอง
เอาไปเลยนี่เธอตักแบ่งไว้ให้เลย
เมโมเมโมยังไม่ได้กินเหมือนกันเหรอยัง
เออหน้านี้ไม่เคยกินค่ะ
อ่ะ อุ้ย
<laughs>
อะไรเมโมฉีกอะไร
อ่า
มันก็มี
ไข่มดแดง
ดึงดึงดึงได้เลยครับ
พิซซ่าไข่มดแดง
นี่
อุ้ย
อืม
ของดีแม่ตื่น
ใช่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ลืมไทยเขาเรียกน้องคิวเดี๋ยว
<laughs> เป็นยังไง แตกในปากปะ
อืม
มันจะมันๆปะโอ้โหชีสเยอะมาก เยอะจริง เป็นยังไง
เฮ้ยใครจะไปคิดว่ามันจะเข้ากันอ่ะ
มันเป็น มันเป็นชีสบวกไอ้นี่เหรอ
มันเข้ากันแล้วค่ะ
ชีสบวกไข่มดแดง
อืม ใช่แล้วไข่มดแดงอ่ะกรุบๆในปากอะลุงอร่อยอ่ะชอบ
<laughs>
สำหรับดาวนะดาวให้ประมาณเก้าเลย
เฮ้ย
จริงๆลูก
นี่นี่
ลองเลยพี่โอชีสเยิ้มๆเลยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวยังไม่หมดนะเห็ดเผาะ
มีเห็ดเผาะอีกอ่ะ
เดี๋ยวต้องลองเห็ดเผาะ
อืม
<laughs>
อร่อยอ่ะ ไข่มดแดงมันกรุบในปากอะลูกแตกในปากอะลูก
อุ้ยดูชีส
หุยหุยน่ากินมากหน้าเห็ดเผาะ
อันนี้ให้เมโมก่อน
ขอบคุณค่ะ
อืม
โอ้ยดู
หุยดูชีสเยิ้มๆเลย
อันนี้ก็
<laughs> อ่ะดาว ดูชีส
ลองกินแล้ว
เอาเลย
ค่ะ
สามสองไป <laughs> เป็นไง
อืม
เห็ดเผาะแตกเปาะๆไหม
อืมมันก็ได้อีกรสชาติหนึ่ง
<laughs> หอมชีสป่ะ
อืมอืม
เป็นไง
แบบนี้ก็อร่อยนะ
เหมือนเห็ดเผาะที่ยังอ่อนๆอยู่นะ
ใช่ มันเห็ดเผาะอ่อนนะมันก็กรุบในปากเหมือนกันนะลูก เฮ้ยชอบนะ
พี่ชอบอันไหนคะไข่มดแดงกับอันนี้
ไข่มดแดงค่ะ
เมโมล่ะ
ชอบอันนี้
ชอบเห็ดเผาะเหรอ
ชอบเห็ด
เฮ้ย
อร่อยนะ
นี่ครับ First time เลยนะ ของทั้งสองคนเลยเออ
ใช่ เปิดโลกมากเลย เปิดประสบการณ์มากเลย แล้วไม่คิดว่าเขาจะทำเข้ากันได้ขนาดนี้นะ
<laughs> คือเคยไปกินหน้ากะเพราว่าแปลกแล้วกะเพราฟิวชั่นอะ
เออ
แต่อันเนี้ยมาเจอไข่มดแดงฟิวชั่นยิ่งกว่าอีก
ใช่ เออ อร่อยด้วยนะ
ใครอยากลองนะ มาที่อะไรนะ พิซซ่าดอย
ไม่ตื่น
แม่ตื่นนะ แม่ตื่นนะ
แม่ตื่น
อมก๋อยใช่ไหม
ใช่ครับ
แม่ตื่นอมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่
ไม่ได้หากินง่ายๆนะ
<laughs>
ไข่มดแดงเนี่ย
ไข่มดแดงก็หายากแล้วนะ
ใช่
เออ
ตามฤดูกาล
เลยค่ะพี่คะ
ติดใจไข่มดแดง
<laughs>
เอาแบบนี้อีกชุด เอาเหมือนเดิม
ขอเบิ้ลอีกถาดหนึ่ง
ถาดหนึ่งอร่อยอ่ะ
กลางเลยเนาะ
ใช่ค่ะ อร่อยจนต้องขอเบิ้ลอ่ะ
<laughs> ล่าสุดเบิ้ลแล้วอะ
อร่อยจนต้องเบิ้ลอ่ะ
<laughs>
ไปลองดู หืมไข่มดแดง
ดู
อุ้ยจุกๆเลยนะเนี่ย
ใช่
แล้วไข่มดแดงแพงด้วยนะ
ป้าหรือว่ามดแดงทั้งถาดเลย
เอารวมค่ะ
เอาผสมแบบเมื่อกี้
เหมือนเหมือนเดิม
เดี๋ยวนะครับ
<laughs>
<laughs> อร่อยจนต้องเบิ้ลอ่ะ
แล้วแป้งบางด้วยนะ ดูดิ
ใช่ บางกรอบ แล้วชอบชีสเขาด้วยนะ
อืม
อืม
เปิดประสบการณ์มาก
เข้านะ
อืม
ได้ได้ อร่อยเลยแหละ
อร่อยเลย เก้าเลยสำหรับฉันอะปกติเรากินแบบหน้าซีฟู้ดหน้าแบบฮาวายเอียนอะไรเนาะ วันนี้มาเปิดประสบการณ์
พิซซ่าไข่มดแดง
ไข่มดแดง
มีใครเคยกินบ้าง คอมเมนต์มาหน่อย บวกหนึ่งมาหน่อย
คอมเมนต์มา หรืออยากมาลองเปิดประสบการณ์ อยากลองแบบนี้
นี่
มากินได้
เออ หรือมีที่ไหนอีกไหม นอกจาก นอกจากที่แม่ตื่น มีที่ไหนอีกเปล่า
อืม
คอมเมนต์หน่อย
รอบ รอบต่อไป
ไข่มดแดง มีเจ้าแม่ไข่มดแดงด้วยนะจริงๆนู่นเจ้า
อู้
อืม
แม่ไข่มดแดง
อุ้ย อันนี้คือไข่มดแดง
ส่งออกไข่มดแดงนะ
อุ้ยคุณทุกคน
ส่งออกทุกต่างจังหวัด
อ๋อ
ได้นะ
สามารถสั่งได้เหรอ ไข่มดแดง
อืม
เจ้าแม่ไข่มดแดง
เจ้าแม่ไข่มดแดง
เจ้าแม่จริงๆเนาะขาย
อืม อร่อยจริงนะ
ใช่ อร่อยจนต้องเบิ้ลน่ะ
อืม
เต็มสิบไม่ได้เลย
ออดอร่อย
เราให้ เก้าจุดห้า เลย
อุ้ย แสดงว่าชอบเหมือนกันเลย
มันมีความ western ผสม ผสมบ้านเฮา
อืม แล้วก็
บานห้าว
เออ
<laughs>
มัน mix นะ mix เข้ากัน
มันมีความ มีวิถีกลิ่นอะไรกลิ่นอายวิถีชีวิตแบบบ้านเฮาอยู่
รอบหน้าพิซซ่าหน้าส้มตำ
อืม
<laughs> หน้าลาบไง ลาบหมู
<laughs>
พิซซ่าลาบหมู
โอ้โห นี่ถาดที่สอง <laughs> อร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่ถาดที่สองมาแล้ว
ไม่ไม่เคย
อุ้ยร้อนๆ
ถ่ายเด้อ
เออเดี๋ยวขอดู
เลย
โอ้กำลัง
หน่อย
ถ่ายเด้อ
ออกจากเตาเลย
โอ้
มันก็จะนี่ถ่ายว่าถ่ายอะไร
ยดู อุ้ยชีสเยิ้มๆเลยอ่ะ
กำลังออกจากเตาเลย
ใช่
นี
เดี๋ยว
อุ้ยร้อนๆ
่
เอาเลย
เลย
เอาเลย นี่ครับนี่ ของมีโม อุ้ย แสดงว่ามีโมชอบไอ้อะไรนะ เห็ดเผาะ
เห็ดเพาะเห็ดเพาะอ่ะกุ้ยร้อนร้อน
เฮ้ย
เชิญ
อาชน
โซน
<laughs>
อุ้ยดูชีส
เยอะมาก
น่ามากเลย
อื้อหือ เป็นไง อูชีสเยิ้มจริง ฟินไหม
อืม
<laughs> สมใจอยาก
สมใจอยาก
<laughs> ของดีแม่ตื่น
เป็นเป็นดำกับน้ำผึ้ง
อ่า มันเป็นอะไรนะ
ใครจะลอยก่อน
<laughs> ดูดิว่า ดูดิว่าจะลอยไหม เออ เขาเรียก
ดาวลอย
นามสมมติว่าเป็นปาโมลีฟ ปาโมลีฟ
ปาโอลีฟ น้ำชาจิบแบบน้ำชา
อืม
ตื่นไหม จิบน้ำชาทำไมเธอตื่น
โอ้
เป็นยังไง นั่งไม่ลอยเลย
ลอยเลย
ลอย
ลอย
ลอย เริ่มลอยละ เริ่มลอยละ ดาวลอย
ลอยเลย
ยอดครับ
ชาจิบเบาๆ
วิสกี้บนไนของ
ไม่สิเป็นยังไงอาการหลังจากกินดาวลอย
ก็ลอยลอยแล้วตาลอยแล้ว
ลอย ลอย
แต่มันเหมือนตัวมันเบาๆเหมือนตัวมันเบาๆ
ไอ้ตัวบ้า
เอาละคู่เลยอ่ะที่ลอยคู่อะ
เราว่าเรารู้แล้วที่มาของชื่อดาวลอยอะ
เธอจะลอยเหรอลุง
ไม่มันเหมือนมันยก
อ๋อ
จริงนะ
อันนี้น้ำผึ้ง
อันนี้ไม่ลอยลงน้ำผึ้งไม่ลอย แต่เธออาจจะลอยแล้วเนี่ย
โดนดาวลอยไปตาลอยแล้วเนี่ยถ้าโดดอีกแก้วนี่ผมน่าจะนอนตรงนี้เลย